อันนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำ loft นะครับผม อันนี้เวลาเปิดมาก็จะเจอ ลักษณะเนื้อปูนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วเราต้องเอาเนื้อปูนมา
แล้วก็เอาเนื้อปูนมา
ทำให้มันเข้า ผสมให้เข้ากันครับ ปูนกับน้ำยา
ตอนนี้เราผสมน้ำยากับเนื้อปูนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อเลยครับ
ก็คือผสมเนื้อปูนกับน้ำยาก็อยู่ตัดเสร็จก็จะได้เนื้อปูนประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำไงต่อนะครับช่าง
ลองพื้นรอบแรกนะครับ
ครับ
ลงรอบแรกก็คือเอาตัวเนื้อรอบที่ปาดเข้าไปเลย ปาดได้เลย
เอาล้อป้ายไปเลยนะครับ
สองครับ
ล้อเบอร์2นะครับ
ไปให้เสร็จนะ
ก็ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการทำ loft นะครับ รอบแรกเราขึ้น loft ทิ้งไว้นะครับ2 ชั่วโมง รอบแรกทิ้ง loft ไว้2 ชั่วโมงพอแห้งนะครับ ก็มาเริ่มต้นด้วยการเราทำ loft รอบที่2ด้วยการ ขูดลบลาย
อันนี้คือรอบ2แล้วนะครับ ลักษณะการทาก็คือปาดเหมือนครั้งแรก อันนี้นะครับก็จะเป็น จะเอาเกียงนะครับ ป้ายจนเสร็จแล้ว อันนี้
หลังจากเราทำ loft 2 รอบเสร็จเรียบร้อยครับเราทิ้งไว้2 ชั่วโมงจนแห้ง จะได้ผิวประมาณนี้ครับ เราก็จะมาลงขั้นตอนสุดท้ายกันคือการเคลือบตัวสีเคลือบ metallic ครับ วันนี้จะเป็นตัว metallic copper ครับ สี
การวนเลย
ต้องวนกี่รอบครับ
ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ขึ้นอยู่กับเราไม่จำกัดว่าจะต้องกี่รอบครับเราก็พยายามวนให้มัน
อันนี้นะครับจะเป็น finish look นะครับ จะมี glitter นะครับที่อยู่ใน พื้นผิว มันจะรู้สึกมันมี texture มากขึ้นนะครับ
แต่อันเนี้ย
เป็นสี copper สีทองแดงนะครับ